ในวันที่แดดร้อนครับ ยังตักเหมือนเดิมฝากระจังไม่ปิดนะเนี่ย กระจังหน้าเนี่ย สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางยูทูบและทั้งเพจครับเราผมใจหนุ่มต้นคนว่าหุ่นจ่ายพี่น้องทักทายเราก็รายงานโตเช่นเดิมครับ วันนี้วิ่งลูกรังครับ บ่อนี้ก็ถือว่าเม็ดเยอะครับเนี่ย ดูลูกรังก่อน เอ๊ะกระจังหน้าว่าปิดอ่ะ กระจังหน้าก็ เม็ดดีครับ เม็ดเยอะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มาดูลูกรังก่อน ผมที่ก็หายากมากนะครับ แต่ว่าสีมันก็อาจจะไม่แดงเท่าไหร่นะครับ ดูแต่ว่าเม็ดนี่หายห่วงครับ ได้ไปสต็อกไว้นี่โอ้ ถือว่าแจ๋วเลย อันนี้ก็งานอบต.เหมือนเดิมแหละนะครับ ขึ้น ถนนแล้วก็ ลูกรัง10 เซนนะครับ ฝาหน้าบดทับ ก็จัดให้ครับ คัดดินคัดดิน คัดดีๆก็สวยครับ บ่อนี้ไม่น่าจะมีตำหนิ ฟันแหลมๆ ก็จัดไปครับ ล้นออกด้านข้าง วิ่งวันนี้วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ตักเต็มอุ้มนะ เห็นมันไม่หนานะครับเห็นไม่หนา ก็ใครอยากได้ก็ทักมานะครับเดี๋ยวบ่อนี้ก็คงจะมีการสต็อกกันอยู่ สต็อกไว้วิ่งหน้าฝนนะครับอีกสักหน่อยก็จะเข้าหน้าฝนแล้ว เข้าหน้านาก็หาไม่ได้แล้วเขาหว่านข้าวก็ คงต้อง จบนะครับ สำหรับลูกรังเนาะจบไปก็ หาใส่ถนนก็คงไม่มีไหลทงไหลทางนะครับถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวค่อยติดต่อกันมา เราจะสต็อกไว้แถวๆนี้แหละนะครับอบต.ชื่ออบต.ตบหูนะครับอบต.ตบหู ไปทำการสต็อกไว้ สักหน่อย เอาไปสต็อกไว้สัก100-200เที่ยว พอได้ ขายหน้า ฝนนะครับ <laughs> ก็จะน่าจะเป็นราคาอยู่นะครับน่าจะเป็นราคาเพราะว่า มันหายากนะครับ อบต.แถวนี้ อบต.นี้ไม่ค่อยจะมีนะครับไม่ค่อยมีลูกรังมีเป็นโซน ก็บางที่ลูกรังมันเยอะก็ดีไปนะครับอันนี้ ก็ระยะการวิ่งก็เป็น10 กิโลเพื่อจะได้ไปใส่ถนนแต่ละเส้น โอ้ไกลเหมือนกันตามหา ยากหาลูกรังอย่างกับหาทองคำ เดี๋ยวก็ใส่มันวิ่งไกลก็ขออนุญาตแบกๆหน่อย คนที่กลัวมันหล่นใส่ถนนนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับวิ่งทางลูกรังนี่แหละ เนาะ บางคนก็บอกนี่สาเหตุทำให้หินหล่นใส่ถนนอย่างนั้นอย่างนี้ หล่นก็หล่นใส่ทางลูกรังก็ดีไปนะครับได้หินเพิ่มเนาะ ไม่ได้ไปหล่นใส่ถนนลาดยาง หรือว่าคอนกรีตหรอก อ้าวลืมหรือไง ลืมไปครับ ก็ส่วนมากมันก็อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็ วิ่งตามท้องไร่ท้องนานี่แหละ อันนี้ก็เพิ่งไปทำมาเมื่อวานอีกเอาความร้อนขึ้น ก็แก้แต่ปัญหาความร้อนอยู่นี่แหละสำหรับของมันเร็วนะครับเมื่อวานนี้วาล์วน้ำตายวาล์วน้ำเสีย ก็เจ๊งไปก็ ทำใหม่แล้วนะครับวันนี้น่าจะ เดี๋ยวไปถามคนขับก่อนความร้อนขึ้นหรือเปล่า เขาเพิ่งซ่อม2 คันความร้อนนะครับ คันหนึ่งก็ประเก็นฝาสูบแลบ น้ำ ดัน เขาเพิ่งทำไป แล้วก็อีก คันนี้ก็ไปล้างหม้อน้ำแล้วก็ทำวาล์วใหม่ ขุดไปยังไงก็เป็นหินแหละตักไปเลย <laughs> ก็มันเป็น นาที่มันเป็นหินลูกรังครับหินลูกรังมันก็เยอะหน่อย เดี๋ยวเดินไปถามก่อนความร้อนขึ้นไหม ขึ้นอยู่ป่ะ
อีบ่ขึ้นตะวันบ่ฮ้อนดอก
ฮะ
อีบ่ขึ้นตะวันบ่ฮ้อน
มันหัวอยู่เหรอวัน เดี๋ยวแล้วมันก็หัว หม้อน้ำรั่วไม่รู้ครับ เห็นอยู่ว่าน้ำมันหยดออกแต่ว่าไม่รู้ <laughs> ว่าหม้อน้ำรั่วโอ้ลูกน้องผมก็ได้ เขาบอกว่ารถมันร้อนไม่ร้อนได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าน้ำมัน ออกหมดครับ น้ำออกหมดมันก็ต้องร้อนไปธรรมดา ก็ พอมันออกหมดก็ ต้องไปปะนะครับ ไปปะเสร็จที่นี่ก็ไปดูวาล์วน้ำมันตายด้วย น้ำเปิดไม่ได้มันก็ต้องร้อนอยู่ดิเอ้า ก็ประสบการณ์ครับขับมาแล้วหลายปีเนาะ แต่ก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิมมาเร็วครับ อยู่ผมมานี่หลายปีแล้วนะครับสำหรับขับรถดำนี่น่าจะ10 ปีแล้วมั้ง ถามว่าเฮ้ยรถหม้อน้ำมันรั่วแล้วทำไมไม่เอาไปเป่าโอ้โหน้ำมันหยดอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันรั่วป่ะ นึกว่ามันหยดเฉยๆเอ้าก็ว่ากันไปครับ โอ้ ดึงไปดึงมา ตรงใกล้ๆ คันนามันจะเป็น ก้อนใหญ่ แต่ก็อย่าตักไปดิตักเอาข้างนอกเนี่ย เยอะแยะ ดูเม็ดครับโอ้เยอะมากมีแต่เม็ดลูกรัง สวยครับสวยงามมากเลย ถ้าคัดเอาดีๆนี่ได้เยอะครับ พอหรือยัง โอ้ หมุนหน้าหมุนหลัง <laughs> ตักเอา เยอะๆหน่อย ตักทีละครึ่งเมื่อกี้มันจะ เต็มสักทีป่ะ <laughs> เอา โรยโรยโรยไป ถือว่าสวยงามครับ ลูกรังก็สวย ดูเม็ดมันหล่นลงมา พอแล้ว เดี๋ยว รอกัน ถ่ากันเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกัน ไปกินเตี๋ยว พอดีวันนี้ไม่ได้ซื้อกับข้าวมาครับไปกินก๋วยเตี๋ยวเอาเด้อ ผมจะไปหน้างานอีกหน้างานหนึ่งก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ลูกรังก็สวยครับ เจอกันคลิปต่อไป โชคดีไม่ใช่พี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ